สวัสดีครับ พ้อกับอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เออ กับคลิปของผม ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ กับช่องบ่าวหนองคายพาเด้าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ แม่ มื้อนี้มีหยังกินแด่นี่ อันนี้แม่นหยังนี่แม่ ฮะ โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะแม่เนาะ เป็นตาแซ่บเนาะ อันนี้แม่นหยังนี่ โอ้ย อันนี้แจ่วขี้กระเดือน อันนี้แม่นหยังซั่นนี่แม่ เป็นตาแซ่บแท้เนี่ย ต้มเป็ด ต้มเป็ด โอ้ อันนี้คือเป็นตาแซ่บแท้ล่ะแม่ โอ้ คัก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 เนาะมื้อนี้ โอ้ พี่น้องมา มา พี่น้องมา สิพามากินข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย แม่คือเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้ว่ามื้อนี้วะ ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง กับอาหารการกิน โอ้ย มื้อนี้เป็นตาแซ่บตั๊วพี่น้องเอ้ย เออ เป็นตาแซ่บ มีหยังนี่แม่เฮ็ดหยังกิน โอ้ คือเป็นตาแซ่บแท้ ผักติ ผักมาจากไส คือเป็นจั่งซี้แม่เอ้ย ฮะ มาจาก มาจากลาวบ่นี่ โอ้ย แจ่วหยังคือเป็นจั่งซี้วะ แจ่วนี่นะ เออ เอ้ย คือเป็นไอ้ขี้เดียดแท้ แจ่วมึงน่ะ มึงเฮียนเฮ็ดมาแต่ไส กับข้าวกับปลาคือบ่เป็นตาแตกแท้ เอาซิมึงดู โอ้ย มันเป็นจั่งซี้ คันเฮ็ดจั่งซี้มันก็บ่ได้แหล้ว ก็หนีโลดแหละเนาะ หนีจากกูโลดเด้อ กูมักดอกเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ให้กูกินน่ะ มึงเฮียนมาแบบใด อีคางคกหน้าลายเฮ็ดกับข้าวกับปลาให้กูกินเนี่ย มันก็บ่ได้แหล้ว แบบนี้ก็ตายนั่นแหละ มันไคแด่แต่นี่ติบ่ ฮะ เออ เหล้าไหเนี่ย มาจากไสล่ะเนี่ย มาจากมุกดาหารบ่นี่ เหล้าไหเนี่ย ปู๊ เป็นตาแซ่บเด้บ่ มันก็สิไคแด่แต่นี่ตั๊วเนี่ย หมากทุเรียนนี่นะ โอ้ย แต่มึงเฮ็ดกับเจ้าจั่งซี้ล่ะ มึงก็ไปโลดแล้ว ไปตายนี่ก็ไปเลย อ่า บ่ต้องมาให้กูเห็นหน้า ไปเลยเลยเลย ไปเลย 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 อีคางคกหน้าลาย มึงสิไปทางใดก็ไป อย่ามาอยู่บ้านกูเด้อ กูบ่มัก นิสัยเฮ็ดกับข้าวก็เป็นสแต็ก เอาหยังมาให้กูกินเนี่ย โอ้ย ไปไกลๆเลย หนี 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 หนีจากบ้านกูเด้อ หนีจากบ้านกูเด้อ กูบ่มักเด้เนี่ย โอ้ย บ่ บ่ไหว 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 หนี หนีไปไกล หนีไปไกล กูหนีจากมึงแล้ว ไปไกล